สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาอีกครับน้องหล่าครับผมน้องหล่าฝันอีกแล้วคืนที่สองว่าซั่น เว้ามาเว้าสู่ฟัง เว้าแบบหน้าตาตื่นเลยเพิ่นว่า เพิ่นฝันอีกแล้วเพิ่นว่า บัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยถามว่าฝันว่าจังได ฝันแปลกๆนะบ่าวเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นว่าบ่าวหน่องว่าฝันยาวอยู่บ่ บ่บ่ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆเพิ่นก็เลยว่า ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อเพราะว่า มันฝันสองคืนติดแต่ว่าหนูซื้อเลขไว้แล้วเด้เพิ่นว่า หนูซื้อเลขไว้แล้ว บ่าวหน่องเลยถามว่า เจ้าซื้อเลขตัวใดไว้ บัดนี้เพิ่นว่าหนูก็ซื้อทะเบียนรถคันที่หนูฝัน แล้วก็หนูก็ซื้อทะเบียนรถอัน ตาไคไว้เก้าเก้าศูนย์เพิ่นว่าสินะ เพิ่นซื้อไว้เก้าเก้าศูนย์แล้วก็หกกลับโอ้สามกลับเพิ่นว่าสินะแล้วก็ หนูเน้นเก้าเก้านั่น เพิ่นว่าหนูเน้นเก้าเก้าโอ้ย มาเที่ยวนี้หนูหนูซื้อเลขหลายแฮงใดนะบ่าวเพิ่นว่า อันเก้าเก้านั่น หนูซื้อไว้ตัวละร้อยเลยเด้เพิ่นว่าหนูก็บ่เคยซื้อเลขหลายจังซี่จักเทื่อ เพิ่นว่าจังซี่นะบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่าอันฝันว่าจังใด คือจังฝันสองคืนติดเลยว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกความฝันสู่ฟัง เพิ่นว่า เพิ่นเห็นเด็กน้อย เพิ่นเห็นเด็กน้อยเล่นรถ เล่นรถเก๋งบ่าวหน่องนั่น แต่ว่า ปกตินั่นรถเก๋งบ่าวหน่องสิจอดอยู่หลังบ้าน แต่ว่าเพิ่นเห็นนั่น รถเก๋งจอดอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่าจังซี่นะ รถเก๋งจอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีเด็กน้อยขึ้นไปเล่นรถเพิ่นว่าจังซี่ เด็กน้อย อ้วนๆท้วมๆดอกเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็มาว่าเอ๊ะ ถ้าว่าหลานน่ะน้อง ก็คือบ่มีเด็กน้อยคนอ้วนๆท้วมๆเพราะว่าหลานเพิ่นว่าหลานบ่าวหน่องนั้น บ่มีคนอ้วนเพราะว่าปกติหลานบ่าวหน่องสิมีแต่คนจ่อยๆนะ บัดนี้เพิ่นก็เลยสงสัย เพิ่นก็เลยสงสัย เพิ่นก็เลยย่างมาส่องเบิ่ง ย่างมาส่องเบิ่งในรถน่ะ เห็นแฮ่งเห็นชัดเลยเพิ่นว่าเห็นเป็นผู้ชาย เด็กน้อยเพิ่นว่า บีบแตรรถเล่นอยู่ อยู่ในรถ เพิ่นว่าจังซี่นะบีบแตรเลาะเล่นอยู่ในรถหนูก็เลย บัดนี้พอบัดสุดท้าย เพิ่นบีบแตรบักแฮงหนึ่งหนูก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น หนูหนูตื่นขึ้นมานี่เหงื่อหนูแตกหมดเลยเด้เพิ่นว่า ตกใจเพิ่นว่าจังซี่นะ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า ฮ้าย บ่แม่นเห็นตาไคบ่น้อนั่งเล่นรถอยู่ใน ก็บ่ฮู้เพิ่นว่าแต่ว่า แต่ว่าก็บ่ได้อิหยังมากมายเด้เพิ่นว่าก็เห็นเป็นเป็นแต่เด็กน้อยผู้ชายเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า อันเพิ่นก็เลยมาเบิ่งทะเบียนรถบ่าวหนองนั่นล่ะ ทะเบียนรถบ่าวหนองก็ เก้าเก้าศูนย์สอง เก้าเก้าศูนย์สอง เพิ่นว่าป๊าด ตรงกับเลขที่หนูซื้อไว้เลยเพิ่นว่า หรือเพิ่นมาบอกเลขหนูบ่ฮึ บ่าวหนองว่าก็บ่แน่แหล้วเนาะเพราะว่า ตาไข่เพิ่นเพิ่นมักเล่นรถบ่าวหนองบอกเลยตาไข่เพิ่นมักเล่นรถ บ่าวหนองก็เลยว่าไป คันเจ้าซื้อเลขตัวใดไว้ก็ให้มีโชคเด้อ บ่าวหนองบอกเพิ่นจังซี้ อย่าลืมคันถือเลขแล้วก็ คันถือเลขก็ อัน ซื้อของมาถวายตาไข่เนี่ยล่ะบ่าวหนองบอกเพิ่นสินะเพิ่นโอ้ยบ่ยากดอกถือบ่ถือก็สิ มาไหว้ตาไข่คือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่า เพิ่นว่าก็ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่านะบ่าวแต่ว่าหนูซื้อไว้ ตั้งแต่ฝันมื้อแรกนั่นล่ะหนูก็ซื้อไว้ เก้าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าแล้วก็ อันศูนย์เก้าเก้า แต่ ที่แปลกสุด หนูจุดธูปแหมเพิ่นว่า หนูจุดธูป หนูจุดธูปคือกัน หนูจุดธูปได้เก้าศูนย์เก้า หนูให้แม่เพิ่นไป แม่เพิ่นไปวัด แม่เพิ่นก็เลยไปขอขอธูปอยู่วัดมาให้หนูจุดหนูจุดได้เก้าศูนย์เก้าแม่น่ะเนาะ หนูเห็นเลขธูปนี่หนูขนลุกเลยหนูบ่ฮู้จักสิเว้าเลยว่าซั่น ก็เลยว่า โอ๊ยมันก็บังเอิญเกินบ่าวน้องว่ามันก็บังเอิญเกินมันเพิ่นก็ว่ามันก็แม่นเด้นะ มันก็บังเอิญเกินไปเพิ่นว่า ยังสิมาบังเอิญกับเลขที่เจ้าของซื้อไว้ให้ถือได้แม่เพิ่นว่า เออบ่าวน้องเลยว่า ถือบ่ถือมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงนั่นล่ะมันบ่ได้ขึ้นอยู่ที่หยังดอกมันขึ้นอยู่ที่ดวงนี่ล่ะ แต่ก็ลองเบิ่งซื้อติดๆไว้ล่ะบ่าวน้องบอกเพิ่นนะ ซื้อติดๆไว้จั่งใดหนูซื้อไว้บ่แม่นน้อยๆทั้งเลขทะเบียนรถคันเก่าที่หนูฝันแล้วก็ มาเลขตัวนี้อีก มันก็ตรงเกิน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้หนูก็ซื้อทะเบียนรถน่ะน้องนี่ล่ะเพิ่นว่าหนูก็ซื้อทะเบียนรถน่ะน้องนี่ล่ะเก้าเก้าศูนย์ เอาละบ่าวน้องว่าแล้วเก้าศูนย์สองคือบ่ซื้อล่ะ หนูซื้อไว้อยู่หนูซื้อไว้ตัวละสิบบาทเพิ่นว่าเก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สองแล้วก็ เก้าเก้าศูนย์แต่ว่าเก้าเก้าศูนย์นี่หนูซื้อหลายอยู่หนูซื้อตัวละห้าสิบบาทเพิ่นว่าแต่ว่าเก้าเก้าน่ะหนูซื้อตัวละร้อยเพิ่นว่าจังซี่นะแต่ว่าเก้าเก้าน่ะหนูซื้อตัวละร้อยหนูมักแฮงเพิ่นว่าหนูมักเลขตัวนี้แฮงเก้าเก้าเพิ่นว่า หนูซื้อตัวละร้อยเพิ่นว่าซั่น แต่ว่า เก้าเก้าศูนย์หนูซื้อสามกราบหนูซื้อตัวละห้าสิบบาทแล้วก็เก้าศูนย์สองหนูซื้อตัวละสิบบาทนึงดอกหนู แต่ว่าซ้ำนี่หนูก็เบิดหลายแล้วล่ะเพิ่นว่าก็เลยเสี่ยวเพิ่นล่ะเออเจ้าสิได้เงินคืนละมื้อนี้ว่าซั่น เจ้าสิได้เงินคืน เก่าๆนี่เจ้าซื้อเอาโลดถือแท้แล้วว่าดอกเว้าแซวเพิ่นล่ะเพิ่นโอ้ยให้ถือเนี่ยเถอะว่าซั่นซื้อตั้งตัวละร้อยพุ่นนะเพิ่นว่า เอาลองครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งเลขน้องหล่าครับ เลขน้องหล่า เพิ่นฝันเห็นว่ามีเด็กน้อยเล่นรถ อัน เลขรถบ่าวหน่องก็เก้าเก้าศูนย์สองเนาะเพิ่นจุดธูปได้เก้าศูนย์เก้า แล้วก็ทะเบียนเอ้ยอายุน้องหล่าก็ ยี่สิบสองปี เลขที่บ้านบ่าวหน่องก็เก้าสิบสาม แต่ว่าเพิ่นเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อไว้แต่ซื้อหลายก็คือเก้าเก้ากับเก้าศูนย์เก้า เอาลองพิจารณาครับเด้อ น้องหล่าหน่อยแห้งใดที่เพิ่นสิมาฝันสองคืนซ้อนแนวนี้ บ่าวหน่องก็เลยยังแปลกๆอยู่ว่าเอ๊ะไปอยากเพิ่นคือเด็ก มาฝันเห็นทั้งสองคืน เพิ่นว่าจักคืนแรกก็เมื่อยพอแห้งแล้ว มาฝันคืนสองอีกอยู่ว่าซั่น นี่ครับลองครับเด้อเพื่อเฮามีโชคไปกับน้องหล่าเพิ่นครับ น้องหล่าคนหนึ่งก็เป็นคนมีโชค แล้วก็ คนฝันแม่นอีกคนหนึ่งคือกัน จะได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขฝันน้องหล่าครับ ฝันว่าเห็นเด็กน้อยนั่งอยู่ในรถเล่นรถอยู่แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นไผแต่ว่าบ่าวน้องก็ ฮู้ในใจลึกๆอยู่ว่าเป็น ผู้ใดที่ไปเล่นรถ จังได๋งวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันครับผมโค้งสุดท้ายล่ะ โค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้ก็วัน อังคารพุธ แล้วก็ วัน พฤหัสเลขออกล่ะ อ่ะจังได๋ก็งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุคน ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกหก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เลขน้องหล่าเพิ่นซื้อครับแล้วก็เก้าเก้าซื้อไว้ตัวละร้อยว่าซั่น ก็จังได๋ก็งวดนี้เนาะ เฮามาลุ้นกันเดี๋ยวผู้ละ มือหลังเลขออกเดี๋ยวบ่าวน้องสิถูกหรือบ่ถูก สิเข้าหรือบ่เข้าหรือสิเป็นจังไดเดี๋ยวมาทักทายกันอีกรอบนึงนะครับเนาะมือหลังเลขออกจังไดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดหยังให้ประสบความสำเร็จทุกประการสวัสดีครับ